สวัสดีครับท่านนักสะสมทั้งเก่าและใหม่และ เอฟ ซี ช่องของผมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาเข้าชมวิธีการเข้าช่อง YouTube ของผมนะครับ ให้ทำตามที่ผมจะอธิบายดังต่อไปนี้ได้เลยครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้ไปที่คำว่า YouTube ครับ ทีนี้เมื่อกดดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีช่องค้นหานะครับ จะมีช่องวงกลมอยู่ด้านบนนะครับ ช่องนี้ครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะให้พิมพ์นะครับ ตัวอักษร ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ ก็พิมพ์ชื่อช่องผมเข้าไป พอพิมพ์เข้าไปแล้วก็กดค้นหาครับ รูปก็จะขึ้นมานะครับ ตามที่ปรากฏบนช่องนะครับ ที่ผมวงกลมไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปกดติดตามนะครับผม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ โชคดีปีใหม่ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ